เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีโอกาสได้ไปเดินสนามพระได้ไปดูแผงพระที่เขาเอามาตั้งวางขาย ปรากฏว่าไปเจอเหรียญปลอมเหรียญหนึ่ง ซึ่งน่ากลัวมาก ปลอมได้ใกล้เคียงมาก เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย เป็นรุ่นที่นิยมครับ เหรียญนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความรู้ดูไม่เป็นเช่าไปเนี่ย ความเสียหายอาจจะไปถึงมูลค่าหลายๆหมื่นบาทเลยครับ แน่นอนครับ เหรียญที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นิยมติดอันดับต้นๆของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเนื้อที่เก๊ได้ใกล้เคียงที่สุด ปลอมได้เหมือนมากที่สุด คือเหรียญเนื้อทองแดงลงยาครับ เป็นการกรรมวิธีทำแบบพระแท้เลย แต่ยังมีจุดแยกแยะของแท้ของปลอมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพามาดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์มีราคาสูง มีการทำปลอมตามมาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ พระปลอมที่เอามาวางขายตามสนามพระที่ผมเจอเนี่ย ก็ออกมาจากโรงงานที่ทำพระปลอมเนี่ยแหละครับ ก็มาขายเพื่อเป็นพระปลอมในราคา สองร้อย บาท โอเค วันนี้มาเข้าประเด็นที่เราจะพูดคุยกันก็คือเหรียญแท้และปลอมมีจุดสังเกตตรงไหน ซึ่งวันนี้นะครับผมจะเน้นย้ำไปที่พระแท้ เพราะอยากให้ทุกท่านเนี้ยจำภาพของพระแท้ แล้วก็มีพระที่เป็นพระปลอมผมไปซื้อมาจากแผงพระเนี่ยเพื่อมาเป็นตัวประกอบในการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งอนาคตอาจจะมีปลอมที่ดีกว่านี้ แต่ว่าให้ท่านจำภาพพระแท้เป็นหลักครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการดูนะครับของผมง่ายๆ ผมจะเน้นการดูจากหน้าเหรียญแล้วค่อยมาดูหลังเหรียญ สุดท้ายก็ไปจบที่ขอบตัดนะครับ ดูจากหน้าไปหลังดูจากบนลงล่าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยตาเปล่ากันก่อนนะครับ ยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ที่เรียกว่ากล้องส่องพระนะครับ ดูเบสิกดูความสมบูรณ์ดูรูปร่างของเหรียญก่อนครับ เหรียญสองเหรียญที่อยู่ในมือผมนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี้ยคิดว่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลย ลองคิดไว้ในใจนะครับว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม แล้วก็เดี๋ยวลองมาทายดูซิว่าเป็นตามที่ท่านคิดหรือเปล่านะครับ ให้เวลาเปรียบเทียบดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี้ยเนื้อทองแดงลงยามูลค่าสำหรับเหรียญสวยๆเนี่ยไปถึงหลักหมื่น ถ้าท่านใดมีผมยินดีรับเช่านะครับ เหรียญทั่วไปหลักพัน เหรียญสวยมากหลักหมื่น โอเค เราจะมาเฉลยกันครับ เหรียญที่เป็นของแท้ก็คือเหรียญนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากนี้อยากให้ท่านจดจำเหรียญนี้ไว้ให้แม่นเวลาผมหยิบขึ้นมาส่องนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับอย่างละเอียดนะครับ ท่านก็จะดูพระเป็นเช่าพระได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับ โอเค เรามาดูด้วยตาเปล่ากันก่อน ตาเปล่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อเสนออื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วคิดว่าเป็นจุดสังเกต สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นความรู้ได้นะครับ ด้านหน้าเหรียญ เหรียญนี้ที่เป็นของแท้นะครับ สังเกตอันดับแรกเลย สีลงยาครับ ของแท้เนี่ย จะมีความทึบนะครับ สีต่างๆจะมีความทึบ สีจะออกโทนที่เรียกว่าทึบกว่านะครับ ส่วนของปลอมเนี้ยสีจะใสสังเกตได้ มองไปเราจะเห็นเนื้อขุดผิวเหรียญชัดเจน กระหนกเนี้ยเห็นพื้นเหรียญชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็เห็นพื้นเหรียญชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้เหรียญนี้นะครับ มองไปเนี่ยท่านจะเห็นเฉดสีที่เข้มกว่าและทึบกว่านะครับ อ่า นี่คือการลงยาที่เราเห็นนะครับ สอง นะครับ มาอยู่ดูที่ด้านหลัง เหรียญเขาจะดูคมถ้าเป็นของแท้ ให้สังเกตรายละเอียดพัดยศนะครับ เวลาดูเหรียญเนี่ยให้ดูจุดซอกเล็กๆ ถ้าเกิดว่ามีความละเอียดมากๆ แล้วเหรียญนั้นสมบูรณ์ทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่คมแล้วก็มีโอกาสแท้นะครับ ดูพัดยศนะฮะ นี่ถือว่าเป็นจุดที่สังเกตแล้วเห็นได้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะมาลงกล้องกันก็แบบนี้แหละครับ เราจะมาดูด้วยตาเปล่ากันก่อน แล้วก็แอบมีความบวมนิดนึงของปลอม ส่วนของแท้ผิวต้องเรียบตึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในมุมที่ใช้กล้องส่องพระนะครับ ผมจะทำวิดีโอให้ชัดเจนเหมือนท่านส่องด้วยตาตัวเองเลยครับ รับชมวิดีโอผมได้ความรู้อย่างชัดเจนแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคลิปวิดีโอเป็นความรู้ต่อไปนะครับ สำหรับกล้องถ้าท่านมีกล้องอยู่ที่ตัว แล้วก็มีพระที่ยังไม่รู้ว่าแท้หรือปลอม แล้วมาดูคลิปวิดีโอนี้ร่วมกันศึกษาร่วมกันเนี่ยนะครับ หลายๆท่านต้องเตรียมพื้นที่ในการส่องพระให้ดีนะ มีแสงมีองค์ประกอบที่ดีในการส่องนะครับ แสงจำเป็นมากนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการส่องก็คือมองผ่านตาแบบไม่ต้องเอามาใกล้ตา มองแบบไกลตาก่อนนะครับ ดูว่ามีความชัดแล้วที่เรามองผ่านเลนส์ในระยะไกลๆ แล้วค่อยๆยกเหรียญพระพร้อมกับกล้องส่องพระเนี่ยเข้ามาใกล้ตาเรา คนที่บอกว่าส่องไม่เป็นส่วนใหญ่จะทำแบบนี้ สมมติว่าดูแบบนี้แล้วชัด ก็ดึงกล้องมาก่อนแล้วค่อยดึงพระมาตาม อันนั้นน่ะจะทำให้ภาพไม่ชัด แต่ถ้าจะให้ชัดเลยนะครับ นี่ดูแบบนี้นะ ผมใช้ก็คือดูด้วยระยะไกลก่อน แล้วค่อยๆยกพระพร้อมกล้องนะครับ เข้าตามาในรักษาระยะห่างระหว่างเหรียญกับกล้องให้ชัดเจนนะครับ อย่าเคลื่อนยกขึ้นยกลงแบบนี้จะทำให้ภาพที่ได้ไม่โฟกัสนะครับ โอเค เรามาดูที่ด้านหน้าเหรียญกันครับ เรามาอยู่ในมุมของการส่องพระแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี้ยผมอยากเน้นให้ดูที่ใบหน้าของหลวงพ่อรวย มีความคมชัดชัดเจนนะครับ ลองดูที่แววตาของหลวงพ่อรวยนะครับ จะมีในตาเห็นอยู่เป็นเม็ดชัดเจน เป็นเม็ดตาของหลวงพ่อรวยชัดเจนนะครับ อยู่ที่บนใบหน้านะครับ เรียกว่ารูปปากนะครับ คมชัดติดชัดนะ เส้นกล้ามเนื้อตรงคอรอยต่อระหว่างคอตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดสำคัญต้องมีความคมตั้งขึ้นนะครับ แบบนี้เลย ส่วนเหรียญที่ท่านได้เห็นนี้คือเหรียญปลอมครับ จะดูเบลอไม่ชัด รูปปากไม่ขึ้นรูปนะครับ เม็ดในตาไม่ชัดเป็นเม็ดกลมเหมือนของแท้เมื่อสักครู่นี้ และกล้ามเนื้อตรงคอที่ผมเน้นให้ชมนี้ก็ไม่ขึ้นชัดนะครับ ลองเทียบกันดูได้เลยนี่ของปลอมนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญสำหรับเหรียญแท้นะครับ นี่คือใบหน้านะครับ แล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึงใต้ฐานนะครับ บริเวณนะครับ เท้าของหลวงพ่อรวยที่มีการคัดสมาธิแบบนี้นะครับ เหนือคำว่าหลวงพ่อรวย ท่านลองดูดีๆ สมมุติว่ามุมนี้มองไม่เห็นนะ ให้หมุนแบบนี้ครับ ท่านจะเห็นเนื้อเกินระหว่างเท้านะครับ เนี่ยมุมนี้ชัดเจน ระหว่างเท้ากับเส้นฐานจะมีเนื้อเกินอยู่หนึ่งอันนะครับ แบบนี้นูนๆอยู่ ส่วนของปลอมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ บริเวณเท้าตรงนี้จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ ก้อนกลุ่มเนื้อเกินจะไม่มีอยู่นะครับ ยังอยู่ที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญแท้จะมีความคม ผมพูดเสมอและเน้นย้ำนะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือไก่ตรงนี้ครับ ขนไก่และตาไก่ต้องคม ขนไก่ต้องตั้งนะครับ ขนไก่ตั้งชัดเจนนะฮะ คมแล้วก็ตาไก่ก็จะเห็นเม็ดตา แบบนี้คมนะครับ สามารถแคปภาพเก็บไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้เพื่อไปเจอเหรียญแล้วเอามาเทียบเป็นตัวอย่าง ของปลอมเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนเลย เห็นไหม จะดูเหมือนตื้นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นแท่งไม่ได้ตั้งขนาดที่แบบของแท้ทำไว้ ของปลอมแบบนี้เรียกว่าของปลอมถอดพิมพ์นะครับ จะไม่ชัดจะเบลอแบบนี้เห็นได้เลยชัดเจน อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือผ้าสังคติที่พาดมาด้านหน้าของหลวงพ่อรวยเนี่ยครับ ตรงผ้าจะมีริ้วอยู่นะครับ ริ้วของผ้าสังคติตรงนี้จะต้องคมชัดนะครับ จุดตัดของผ้าเนี้ยต้องขึ้นชัดเจนเป็นเส้นขนานกันนะครับ และมีริ้วผ้าอยู่หนึ่งริ้วอยู่ในเส้นขนานนะครับ ริ้วผ้าจะต้องคมนะครับ เส้นที่ขนานจะต้องเป็นแท่งชัดเจน ริ้วผ้าข้างในดูเป็นธรรมชาติสวยงาม สลับมาดูที่เหรียญปลอมนะครับ จุดเดียวกันเลย แต่เหรียญปลอมแทบจะไม่ติดเลยครับ นี่แหละครับ เรียกว่าของปลอมถอดพิมพ์นะครับ รายละเอียดจะติดแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ นี่แหละเรียกว่าเหรียญไม่คม นี่นะครับ จุดต่างๆที่บอกคือไม่คมก็เลยมองไม่เห็น สามารถขึ้นภาพเปรียบเทียบได้นะครับ ว่าดูว่าของแท้เป็นยังไงของปลอมเป็นยังไงเนี่ยแหละครับ ขาดความคมในจุดนี้ และต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ด้านหลังเหรียญสำคัญไม่แพ้ด้านหน้าครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ สิ่งที่เราจะมองเห็นเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เลย ก็คือพัดยศนะครับ พัดยศตราตั้งพระมงคลสิทธาจารย์ ดูด้วยตาเปล่าเหมือนเดิมนะครับ เหรียญแท้จะเรียบ ตึงนะครับ มีความเป็นธรรมชาติไม่บวม เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ด้านหลังลักษณะจะเรียบแบบนี้ ส่วนของปลอมนะครับ นอกจากจะดูเห็นไหม ตรงกลางจะดูนูนนะครับ ส่วนขอบขอบเนี้ยจะดูเว้าลงไปนะครับ อย่างนี้เหมือนทรงคล้ายๆการคว่ำของกระทะแบบนี้ครับ จะเป็นการคว่ำแบบนี้ฟืบลงมาแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่คมด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะใช้การส่องกล้องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ในมุมของการใช้กล้องส่องพระส่องนะครับ จุดแรกสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือพัดยศ รายละเอียดข้างในครบถ้วนนะครับ ชื่นชมช่างผู้ที่จัดสร้างจัดทำเหรียญนี้ทำได้สวยจริงๆนะครับ พัดยศตัวนี้นูนออกมาจากเหรียญดูสวยนะครับ ดูมีมิติ ส่วนผิวเหรียญเนี่ยยังเรียบตึงอยู่ แถมรายละเอียดบนพัดยศตรงนี้ก็ครบถ้วนชัดเจนเลยนะครับ ต่อมาตรงตาตั้งตรงนี้นะครับ ตรงขาตั้งพัดยศก็จะชัดเจน สังเกตดีๆนะครับ เขาจะเป็นเส้นตัดลักษณะนี้ ตรงฐานตั้งของพัดยศนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ครับ เป็นเส้นที่วิ่งแบบนี้ แล้วก็จะมีเส้นตัดแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดีๆ นี่ครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีลักษณะของเส้นที่ชัดเจน จุดตัดที่ชัดเจนคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูจุดนี้ของของปลอมนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไร พัดยศของของปลอมกับของแท้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ของปลอมตรงนี้รายละเอียดจะหายไปขาดไป ไม่คมชัดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นขาตั้งที่ผมบอก ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันคือเบลอไม่ติดชัดนะครับ ตรงนี้ขาดหายไปเลย ต่อมาคือตัวหนังสือนะครับ ที่อยู่บนเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ ตัวอักษรติดครบถ้วน หัวของตัวอักษรทุกตัวนะครับ ติดครบคมชัด เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูใกล้กว่านี้นะครับ คำว่าวัตโก ตัวอักษรติดครบถ้วนทุกตัว ตัวอักษรที่มีหัวเริ่มต้นด้วยกลมๆที่มีหัวแบบนี้นะครับ จะครบจะคมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกดูให้เพื่อนๆได้ดูง่าย จะครบแล้วก็คมชัดเจนนะครับ ส่วนถ้าเป็นของปลอมเนี่ย นี่เลยครับ จะมีลักษณะการเบลอเหมือนถูกกลืนเข้าไปกับพื้นเหรียญแบบนี้ ตัวอักษรบางตัวหัวของเขาจะไม่ติดเป็นวงกลม เห็นไหมครับ ตรงสระอิสอเสือคำว่าสิทธาจารย์ก็ไม่ชัด แบบนี้เบลอไปกับพื้นหลังเลย แบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่าเบลอไม่คม อันนี้แหละครับ เป็นความหมายได้เลยว่าที่ผมพูดว่าเหรียญบวมเหรียญเบลอเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่องโค้ดนะครับ แบบนี้ที่เป็นของแท้เนี่ย จะมีลักษณะที่ตัวใหญ่และตอกลักษณะพอดีกับเหรียญ ไม่ทะลุไม่ย่นเข้าไปไม่ยุบเข้าไป ลักษณะของโค้ดพัดยศแบบนี้นะครับ จะตอกอย่างพอดี เส้นจะคมไม่หนาจนเกินไปนะครับ ส่วนของปลอมครับแบบนี้ครับ ไม่คมชัดแบบนี้เลย โค้ดจะตัวเล็กตัวเลขนะครับ ส่วนตัวนี้จะหนาเกินไปนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญนี้ อยู่ที่ขอบตัด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูขอบตัดจุดสำคัญจุดนี้ครับ ขอบตัดคือบริเวณที่อยู่ด้านข้างของเหรียญนะครับ ซึ่งของปลอมทำไม่ได้อย่างแน่นอน ด้านหน้าและด้านหลังของปลอมมีการทำได้ แต่ขอบตัดตรงนี้ถ้าจะทำให้เหมือนหรือใกล้เคียงเนี่ยยากมากๆนะครับ ซึ่งจุดสำคัญของเหรียญเนี้ยอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงด้านข้างฝั่งขวามือ เดี๋ยวต้องใช้กล้องในการส่องดูครับ เรามาดูมุมมองของขอบตัดเหรียญนะครับ จะมีจุดสำคัญอยู่หนึ่งจุดเป็นแท่งๆนี่ครับ ชัดเจนเลย เป็นเส้น หนึ่งเส้นยาวๆลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นขอบตัดของเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแบบนี้นะครับ ลองดูดีๆนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการดูเหรียญเปรียบเทียบเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์อยากให้ทุกท่านได้จดจำนะครับว่าของแท้เป็นแบบไหน ส่วนของปลอมอาจจะมีการพัฒนาไปอย่างไรก็แล้วแต่อยากให้ท่านจดจำส่วนสำคัญของของแท้เอาไว้นะครับสำหรับท่านที่มีจุดอื่นๆที่แนะนำให้ดูเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมท่านอื่นๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีมีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนและอย่าลืมนะครับกดติดตาม YouTube ช่องธีรภัทรเทศทอง Facebook รับเช่าหลวงพ่อรวยโดยกุ้งธีรภัทรหรือ TikTok นะครับธีรภัทรเทศทองไว้เพื่อท่านจะได้รับความรู้รวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีพระแท้เป็นแบบที่ผมแนะนำยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมตามที่ท่านพึงพอใจอย่างแน่นอนครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามวิดีโอนี้จนจบนะครับยังไงฝากติดตามวิดีโอใหม่ที่กำลังจะลงในวันต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ